เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันนะที่มีหน้าตาก็จะเป็น สอง ส่วน x ลบสี่ พิจารณาว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงต่อไปนี้หรือไม่นะครับ อ่ะข้อนี้ก็คือให้ตรวจสอบมันนะว่าฟังก์ชัน x เนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงหนึ่ง ข้อหนึ่งเนี่ยลบ infinity ถึงสี่หรือไม่ ข้อสองบนช่วงสี่ถึงหกเป็น ฟังก์ชันต่อเนื่องหรือไม่ หรือข้อสามบนช่วงลบสี่ถึง infinity ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องหรือไม่นะครับ คือ เอาเป็นว่ามันก็คือเป็น โจทย์เกี่ยวกับการตรวจสอบความต่อเนื่องของฟังก์ชันบนช่วงต่างๆ นี้การตรวจสอบความต่อเนื่องของฟังก์ชันบนช่วงต่างๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะเราอาจจะย้อนไปดูรายละเอียดใน หน้านี้นะครับเออ แต่ไม่เป็นไรนะมันมันมันค่อนข้างเข้าใจยากนิดนิดนิดนึงเดี๋ยวจะสรุปรายละเอียดให้ นะตอนที่เราทำแต่ละข้อ นะคือถ้าการสำรวจช่วงเปิด นะครับคือวงเล็บโค้งทั้งสองด้านเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดแบบหนึ่ง การสำรวจความความต่อเนื่องของฟังก์ชันในช่วงที่มีวงเล็บโค้งบ้างมีวงเล็บปิดบ้างก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือการ สำรวจ ในวงเล็บที่เป็นเหลี่ยมทั้งสองอันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเออ เอาเป็นว่านะข้อแรกเนี่ยเราจะมาสำรวจตรวจสอบความต่อเนื่องของฟังก์ชัน f บนช่วงที่เป็นวงเล็บโค้งทั้งสองด้าน นะเอ่อข้อที่หนึ่งนะตรวจสอบ ช่วงลบ infinity ถึงสี่นะครับของฟังก์ชัน f x เท่ากับสองส่วน x ลบสี่ นะวิธีการตรวจสอบกรณีที่เป็นช่วงเปิดทั้งสองอย่างเนี่ยเราดูแค่อย่างเดียวครับ นะดูแค่อย่างเดียวก็คือดูว่า นะ เอ่อ f เนี่ย ต่อเนื่อง f ต้องเขียนว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง บนช่วงลบ infinity ถึงสี่ทุกจุดหรือไม่ เออ นะครับแค่สำรวจว่ามันต่อเนื่องบนช่วงลบ infinity ถึงสี่ทุกจุดหรือไม่วิธีการตรวจสอบทำอย่างนี้ครับนะ วิธีการก็คือทำอย่างนี้ เรากำหนดนะ กำหนดให้ c เนี่ย เป็นเลขสักตัวหนึ่งที่อยู่ในช่วงลบ infinity ถึง สี่ เลขที่อยู่ในช่วงลบ infinity ถึง สี่ ก็คือเป็นเลขตั้งแต่ สี่ เป็นต้นไปไม่รวมเลข สี่ นะ อาจจะเป็นเลข สามจุดเก้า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  อย่างเงี้ยได้นะครับ สาม สอง หนึ่ง อย่างเงี้ยได้ แล้วก็ลดลงไปเรื่อยถึงลบไปด้านลบ นะครับเออถ้าเราจะเขียนภาพให้เห็นก็คือว่า นี่ลบ infinity ถึง สี่ สมมติ สี่ อยู่ตรงเนี้ยนะ สี่ ถึงลบ infinity ก็คือเลขด้านนี้ทั้งหมดนะ c เนี่ยจะอยู่ตรงไหนของด้านนี้ก็ได้นะครับ เป็นเลขสักตัวหนึ่งที่อยู่ด้านเนี้ยทั้งหมดนะครับเออ ทีนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือดูว่า นะดูว่าเออ ถ้าเราเอา c เนี่ยแทนลงไปใน f f แทนลงไปใน c นะ มันจะเท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้ c ของฟังก์ชัน f หรือไม่ การแทนค่าในฟังก์ชันกับลิมิตของมันจะเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็โอเคนะ แสดงว่ามันต่อเนื่องบนช่วงนี้ แต่ถ้าไม่เท่ากันก็จบ แสดงว่าไม่ต่อเนื่อง นี่เราก็ลองหาดูนะครับ เออ เราพบว่าอย่างนี้ครับนะ เนื่องจากว่า เอฟ ซี เนี่ย นะ มันเท่ากับอะไรครับ ก็เอา c แทนลงไป นะสองส่วน c ลบสี่เออ นะ ในขณะที่ ลิมิตของ x เข้าใกล้ c ของ เอ่อ fx ก็จะได้เป็นอะไรครับ เออ ลิมิต ของฟังก์ชันตัวเนี้ยนะ มันก็คือลิมิตของ สอง ส่วน x ลบสี่ x เข้าใกล้ c นะครับ ทีนี้เนื่องจาก c เนี่ย นะครับเอ่อ x เข้าใกล้ c เนี่ยนะฟังก์ชันนี้เราสามารถแทน c เข้าไปได้เลย ถูกไหมเออแทน c เข้าไปได้เลย เราก็จะได้เป็น เรามั่นใจว่าแทน c ลงไปแล้วส่วนมันไม่เป็นศูนย์อะ รู้ได้ไง มั่นใจได้ไงว่า c อาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้ตั้งแต่ลบ infinity ถึง สี่ แต่เรามั่นใจว่า c เนี่ย มันไม่ใช่เลขสี่แน่ๆ รู้ได้ไงว่าเลขสี่ไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ ก็เห็นไหมมันเป็นช่วงเปิดไม่ได้รวมเลขสี่ เลขสี่จะเป็นเลขที่มีปัญหาที่ทำให้ฟังก์ชันนี้มีปัญหา แต่ว่า c เนี่ยไม่เป็นสี่แน่ๆงั้นเราก็แทน c ลงไปได้เลยนะครับ เป็นสองส่วน c ลบสี่เออ ถูกไหมอันนี้คือลิมิต เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่า เออ เท่าไหมครับ อันนี้ เอฟ ซี ก็สองส่วน c ลบสี่ลิมิตก็เป็นสองส่วน c ลบสี่เท่ากันเป๊ะเลยนะ เพราะฉะนั้นพบว่าเอ่อ เอฟ ซี ก็เท่ากับสองส่วน c ลบสี่ นะ ทุกค่า c บน ลบสี่เอ่อลบ infinity ลบ infinity ถึงสี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเขียนว่าอย่างนี้ โทษที ต้องเขียนว่า fc เนี่ยมันเท่ากับลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ c ทุกค่า c บนลบ infinity ถึงสี่ก็แสดงว่าฟังก์ชันนี้นะมัน ต่อเนื่องนะมันเท่ากันจริงแสดงว่าเงื่อนไขนี้ผ่านก็สรุปได้ว่ามันเป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่องบนช่วงลบ infinity ถึงสี่นั่นเอง นะครับเออสรุปงั้นตอบ ต่อเนื่อง โอ เคนะข้อหนึ่งก็ตอบต่อเนื่องถ้าเราจะตอบแบบเต็มๆเราก็เขียนตอบว่า f นะ เป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่อง บน ลบ infinity ถึงสี่ อ่ะต่อ นะครับ ข้อสองข้อสองเนี่ยมันเป็นช่วงที่เป็นวงเล็บโค้ง ด้านหนึ่งแล้วก็วงเล็บเหลี่ยมด้านหนึ่ง นะครับเออ นะ สี่ถึงหก เราจะตรวจสอบฟังก์ชัน f เท่ากับสองส่วน x ลบสี่ในช่วงเลขสี่ถึงเลขหกนะครับ อ่ะวิธีการตรวจสอบกรณีที่เป็นวงเล็บโค้งอันหนึ่งวงเล็บเหลี่ยมอันหนึ่งเราต้องดูว่าอะไรครับเราต้องดูสองอย่างนะครับเออ ดูสองอย่างหนึ่ง นะ ดูว่าหนึ่ง f เนี่ยเป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่อง ทุก จุดบน สี่ ถึง หก หรือไม่ คืออย่างนี้ในช่วง สี่ถึงหกเนี่ยถ้าเราเขียนรูปออกมารูปมันแผนภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สมมติอันนี้หกอันนี้สี่ช่วงสี่ถึงหกมันคือช่วงไหนครับมันคือช่วงนี้ เอาหกก็ทึบๆเอาไว้แต่ไม่เอาสี่ถูกไหม ทีนี้เวลาเราพิจารณาเนี่ยอันดับแรกนะ ข้อที่หนึ่งให้ดูว่า f เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงสี่ถึงหกหรือเปล่าก็คือพิจารณาแค่สี่ถึงหกโดยยังไม่รวมหกนะตัดหกออกไปก่อน ดูแค่ในช่วงสี่ถึงหกก่อน นะให้ตัดหกออกไปก่อน นะครับวิธีการตรวจสอบเนี่ย ทำยังไงครับนะก็คือให้ดูว่า กล่าวคือนะกล่าวคือให้ทำอย่างนี้ครับ กำหนด นะให้เรากำหนด C ขึ้นมาโดย C เนี่ยเป็นสมาชิกของช่วง สี่ถึงหก นะ C เนี่ยอยู่ในช่วง สี่ถึงหก นี่แหละ นะแล้ว ตรวจสอบว่า เอฟ ซี เท่ากับลิมิตของ เอฟ ซี เมื่อ x เข้าใกล้ c นะครับทุกค่า c หรือไม่เท่ากันทุกค่า c หรือไม่ เออ นะอันนี้ข้อที่หนึ่งที่เราต้องดูข้อที่สองที่เราต้องดูก็คือว่า ดูไปที่เลขหกครับเลขหกมันรวมอยู่ในช่วงนี้ด้วยต้องตรวจสอบเลขหกด้วยนะ ดูว่าเลขหกเนี่ยนะ เอฟ หก มันเท่ากับลิมิต นะลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้หกเข้าใกล้หกด้านไหนครับเข้าใกล้หกมาจากด้านซ้ายอ่ะ เออ เข้าใกล้หกมาจากด้านซ้ายเท่ากันหรือไม่ ถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าสองเงื่อนไขเนี่ย มันผ่านทั้งสองเงื่อนไขมันเข้าทั้งสองเงื่อนไขสรุปได้ว่ามันจะต่อเนื่องบนช่วงนี้แต่ถ้าขาดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งสรุปทันทีว่ามันไม่ต่อเนื่องนะครับโอเคนะนั้นเราก็ลองมาพิจารณา ข้อที่หนึ่งก่อน นะครับเออพิจารณาข้อที่หนึ่งว่า เอฟ ซี มันเท่ากับ นะ ลิมิตของ เอฟ ซี เมื่อ x เข้าใกล้ c หรือไม่นะครับเราก็จะพบว่าอย่างนี้ครับเราทำอย่างนี้กำหนด c นะครับเป็นสมาชิก c เป็นสมาชิกของช่วง สี่ถึงหก ช่วง สี่ถึงหก นี้ไม่รวมเลขสี่แล้วก็ไม่รวมเลขหกนะเออ เราก็ลองกำหนด เราจะพบว่าเนื่องจาก เอฟ ซี แทน c ลงไปใน f ครับได้เป็นเท่าไหร่แทน c ลงไปใน f ก็ได้เป็นสองส่วน c ลบสี่ จากนั้นหาลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ c ก็จะได้เป็นลิมิตของสองส่วน x ลบสี่เมื่อ x เข้าใกล้ c อืม ลิมิตของสองส่วน x ลบสี่ลิมิตข้อนี้หาลิมิตข้อนี้ทำไงครับเราก็แทน c ลงไปได้เลย นะครับไม่ต้องกังวลว่าส่วนเป็นศูนย์เพราะว่าส่วนมันจะเป็นศูนย์ในฟังก์ชันตัวนี้เมื่อ x เป็นสี่แต่ c เนี่ยอยู่ในช่วงที่ x ไม่เป็นสี่แน่ๆเพราะมันวงเล็บโค้งหมายถึงไม่รวมสี่อยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปได้เลยส่วนไม่เป็นศูนย์ก็เป็น c สองส่วน c ลบสี่เราก็จะพบว่าเพราะฉะนั้น เอฟ ซี เนี่ยมันจะเท่ากับ นะเท่าไหมเออเท่ากันเลยสองส่วน c ลบสี่ สองส่วน c ลบสี่ เท่ากับลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ สี่ ทุกค่า c เลย เออ c เป็นอะไรก็ได้นะระหว่างสี่เลขระหว่างสี่ถึงหกเนี่ย เอฟ ซี กับลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ c มันเท่ากันแสดงว่าเงื่อนไขแรกก็ ผ่าน อืม อ่ะทีนี้ลองมาดูเงื่อนไขที่สอง ลองมาดูว่า เอฟ หก กับลิมิตของ x เข้าใกล้หกฝั่งซ้ายมันเท่ากันไหมนะครับเออ ข้อสองเราลองตรวจสอบว่า เอฟ หก เป็นเท่าไหร่ครับ เอฟ หก นะเราก็เอาหกแทนลงไปในฟังก์ชันนี้ได้เป็นสองส่วนหกลบสี่ หกลบสี่ก็ได้สองก็ได้เป็นหนึ่งนั่นเองนะงั้น เอฟ หก ก็ได้เท่ากับหนึ่งอ่ะทีนี้เราลองมาตรวจสอบ อ่ะเนื่องจากลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หกทางฝั่งซ้าย เท่ากับเท่าไหร่ครับเออก็เท่ากับลิมิตของสอง ส่วน x ลบสี่นะเมื่อ x เข้าใกล้หกทางฝั่งซ้าย ทีนี้เราทำไงครับข้อนี้เราแทนค่าหกไปเลยได้ไหมแทนได้เลยครับเพราะส่วนจะไม่เป็นศูนย์อยู่แล้ว นะก็แทนค่าลงไปได้เลยครับเป็นสองส่วนหกลบสี่ สองส่วนหกลบสี่ก็ได้เป็นสองส่วนสองก็เท่ากับหนึ่งเช่นกันเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หกฝั่งซ้ายก็เท่ากับหนึ่งเช่นกัน ก็สรุปได้ว่าเพราะฉะนั้น เอฟ หก เนี่ยมันเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หก ฝั่งซ้ายเท่ากันก็แสดงว่าเงื่อนไขที่สองก็ผ่านผ่านทั้งสองเงื่อนไขเราก็สรุปได้ว่าข้อนี้ตอบว่าต่อเนื่องครับ อืมต่อเนื่อง นะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนคำตอบแบบเต็มๆได้ว่า f เป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่อง บนช่วง สี่ถึงหก เอาละนะ อ่ะเสร็จไปสองข้อ ข้อที่สามครับ ข้อที่สามให้ตรวจสอบ ความต่อเนื่อง นะครับ ของช่วงลบสี่ถึง infinity นะครับเออ นะของฟังก์ชัน f เท่ากับสองส่วน x ลบสี่ นะครับอ่ะทีนี้ข้อนี้ เป็นช่วงที่โค้งทั้งคู่ดูในหนังสือหน้าต้นคลิปที่ให้ดูนะดูไปหน้านั้นหลักเกณฑ์การตรวจสอบความต่อเนื่องในกรณีที่เป็นวงเล็บโค้งทั้งคู่ นะเราต้องดูว่าอะไรครับเราต้องดูว่าอย่างนี้ครับดูแค่หนึ่งข้อ นะ ดูว่า f นะเออกรณีนี้จะดูแค่หนึ่งข้อ f เป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่อง บน บนอะไร บนลบสี่ถึง ทุกจุดหรือไม่ เออวิธีการก็คือทำอย่างนี้นะครับ กล่าวคือ นะวิธีการ พิจารณา กำหนดให้ c c เนี่ยเป็นเลขที่อยู่ในช่วงลบสี่ถึง infinity นะครับเออถ้าเราจะวาดรูปให้ดู ลบสี่อยู่นี่ นะ infinity อยู่นู่น ลบสี่ถึง infinity ก็คือเลขตั้งแต่ลบสี่เป็นต้นไปโดยไม่เอาลบสี่นะ c เนี่ยต้องเป็นเลขที่อยู่ในช่วงนี้ครับเออ c เป็นเลขอะไรก็ได้ที่อยู่ในช่วงนี้ นะครับเออ อ่ะทีนี้จากนั้นพิจารณาว่า เราก็ดูว่า เอฟ ซี เนี่ยมันเท่ากับลิมิต นะครับเออ ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ c หรือไม่ นะครับเราก็ลองมาดูว่ามันเท่ากันไหม นะครับ อืมโจทย์ผิดป่ะเดี๋ยวดูดิ น่าจะเป็นเลขสี่แล้วป่ะไม่ใช่ลบสี่นะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู โจทย์นิดนึง อ๋อเลขสี่ไง <laughs> ไม่ใช่ลบสี่อ่ะเอา ดูเลขสี่นะเออ สี่สี่ อ่ะเลขสี่ถึง infinity อ่ะทีนี้เราก็ลองมาดูว่า เอฟ ซี กับ เอฟ เอ็กซ์ นะเมื่อ x เข้าใกล้ c เนี่ยมันเท่ากันไหมเราก็ลองดูครับ นะพบว่า เอฟ ซี เนี่ย ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอฟ ซี ก็เอา c แทนลงไปใน x นะครับเออเนื่องจาก เอฟ ซี ก็เป็นสองส่วน c ลบสี่ เออ ทีนี้เนื่องจากว่าลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้ c มันก็เท่าเท่ากับลิมิตของสองส่วน x ลบสี่นะสองส่วน x ลบสี่ นะเมื่อ x เข้าใกล้ c นะเราก็เอา c แทนไปได้เลยว่า c มันไม่เป็นสี่แน่ๆถ้า c เป็นสี่มันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์นะแทนลงไปไม่ได้แต่ว่าเรามั่นใจเลยว่านะ c มันไม่เป็นสี่แน่ๆเพราะเลขที่เราสนใจมันคือตั้งแต่เลขสี่ที่ไม่เอาเลขสี่วงเล็บโค้งนะไม่เอาเลขสี่ถึง infinity นะครับเออก็ได้เป็นสองส่วนอ่า c ลบสี่นะเราก็จะพบว่า ฉะนั้น f c ก็จะเท่ากับลิมิตของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ c นะครับ ทุกค่า c บนช่วง c ถึง infinity นะครับเเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่า ต่อเนื่องนั่นเอง เอออ่ะเขียนเต็มๆเราก็จะตอบได้ว่า ข้อนี้ f เป็นฟังก์ชัน ต่อเนื่อง บน สี่ถึง infinity เอาละจบนะครับ